สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกช่อง sookjaimoney นะครับ ท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับรบกวนกดติดตามช่องครับเพื่อกำลังใจกันด้วยนะครับก่อนที่จะ มาเล่าเรื่องนะครับ ก็ได้ พบใน หนังสือพิมพ์นะครับกรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับเกี่ยวกับ เทคนิควิธีการลงทุนนะครับของ อาจจะบอกว่าเสี่ยแตงโมนะครับเซียนหุ้นหาดใหญ่นะครับที่ สามารถที่จะปั้นดินสู่ดาวนะครับ จากที่เป็นช่างตัดผมครับเริ่มสร้างตัวจากเงินลงทุนประมาณ 80,000 บาทนะครับ จน กระทั่งมีระดับร้อยล้านพันล้านนะครับ ซึ่ง ในหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์ครับเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับบอกว่าถ้าโชคชะตาไม่เล่นตลกครับชีวิตหนุ่ม จากเด็กช่างตัดผมครับที่อำเภอหาดใหญ่ครับคงไม่พลิกผันสู่ชีวิตเซียนหุ้นพันล้านครับ ที่คนในวงการล่ำลือในลีลาในการเข้าออกอันหนักหน่วงและโหด เอามากๆครับ อันนี้เป็น คำตามหนังสือนะครับสปอตไลท์ทุกดวงครับส่องตรงมาที่ คุณสมเกียรติวงศ์คุณทรัพย์นะครับหรือว่าเสี่ยแตงโมครับ ในมุม ที่ว่าเป็นขาใหญ่นะครับ ซึ่งเขาก็เริ่ม มีชื่อเสียงในฐานะเป็นลูกค้าครับอันนี้ตั้งแต่บล.หยวนต้าครับในยุค นานมาพอสมควรครับ ตั้งแต่จะบอกคุณสมโพธ อาหุไนเป็นกรรมการผู้จัดการครับ คุณสมเกียรตินั้นนะครับ ประสบการณ์ของเขานั้น ได้เกินกว่าที่กาลเวลาจะกลืนกินหายไปในเพียง เป็นเพียงตำนานวันนี้ก็กรุงเทพธุรกิจหรือว่า BizWeek ครับ ก็จะนำเรื่องราวมาเล่าสู่ให้เพื่อนสมาชิกฟังครับเพื่อ ผมนำเรื่องราวนี้มาเล่าสู่เพื่อนสมาชิกได้รับฟังครับเพื่อ จะเป็นความรู้และเป็นประสบการณ์หรือว่าเป็นแนวทางครับเป็นต้นแบบหรือว่า ทั้งข้อดีข้อผิดพลาดนะครับเพื่อนำไปปรับใช้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเครดิตที่มา ทางกรุงเทพ BizWeek นะครับ เขาบอกว่าเมื่อเขาเริ่มลงทุนเมื่อปี 2533 แล้วถ้านับถึงวันนี้ก็ 33 ปีเหมือนกันนะครับ ก็บอกว่าเขาเข้าไปเริ่มลงทุนเมื่อ 2 สัปดาห์ในสมัยนั้นนะครับ เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 33 นะครับบอกว่าซัดดัมนั้นบุกคูเวตครับตอนนั้น เพื่อนซื้ออะไรก็จะซื้อตามครับจำได้แม่นว่าหุ้น ที่เขาซื้อตอนแรกสมัยนั้นก็คือว่าเป็นบมจ.ไทยเยอรมันเซรามิกหรือว่า TGCI ครับตอนนั้นราคาหุ้น 141 บาทครับแล้วก็อีกตัวก็คือ บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์นวธนกิจครับนวะครับชื่อย่อหุ้นครับ ก็บอกว่าราคา ประมาณเดียวกันพอซื้อปุ๊บก็ราคาขึ้นไป 2 บาทก็ขายครับ ก็คือซื้อตอน 141 บาทขายไป 143 บาทหักค่าคอมแล้วก็ยังได้กำไรนิดหน่อยครับก็ เขาบอกว่าหลังจาก2สัปดาห์ถัดมาเมื่อซัดดัม มาก็มันสุดยอดก็สมัยนั้นใช้ชีวิตแบบเคาะกระดานคือตื่นเช้าขึ้นมาก็จะเห็น กากบาทอยู่ซ้ายมือทับทางขวามือก็จะแปลว่าตกฟลอร์ครับมีคนขายแต่ก็ไม่มีคนซื้อนะครับ หุ้นตกฟลอร์ทุกวันครับ ขายยังไงก็ไม่ได้ขายครับจำได้ว่าเขาขาย ตั้งใจจะขาย TGCI กับนวระเขาบอกว่าผมตั้งขายที่ 75.50 บาทครับทั้ง2ตัวนะ เงินหายไปครึ่งหนึ่ง แต่ว่าโชคเขาบอกว่าแต่ว่าโชคชะตาก็ยังเล่นตลกเพราะว่าที่ขายได้ที่ 75.50 บาทนั้นเป็นราคาที่ว่าเป็นจุดต่ำสุด ของหุ้นไปครับเพราะว่า เขาบอกที่มันโคตรเจ็บใจก็คือลงฟลอร์แล้วมันก็ขึ้น ceiling ในวันเดียว ในวันนั้นเลยครับ อันนี้เพื่อนสมาชิกนักลงทุน ที่เข้ามาก็คงจะมีประสบการณ์นี้นะครับว่า ซื้อก็จะลงครับพอขายพอ cut นะครับก็เด้งครับอันนี้ เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ว่าผม ก็จะตามไปซื้ออีกครับในราคา ceiling ก็ซื้อไม่ได้ครับซื้อขึ้นไป 3-4 ceiling ก็ซื้อไม่ได้ราคา สุดยอดหรือว่าวงเล็บดอยเขาบอกว่าซื้อได้ในอีกวันมันก็ฟลอร์ผมมีทุนอยู่ 80,000 ครับเหลือ 30,000 บาทนะครับก็บอกว่าย้อนประวัติ อดีตของ เสี่ยนะเขาบอกว่าอดีตเขาเป็นนักบิดครับเขาจบบัญชีปี 5ครับจากโรงเรียนอำนวยวิทย์บริหารธุรกิจครับที่อำเภอหาดใหญ่ครับจากนั้นก็ มาทำอาชีพแรกบอกเป็นช่างตัดผมครับทำได้2 ปีก็ทิ้งหวีทิ้งกรรไกรเข้าสู่ตลาดหุ้นครับเพราะว่ามีเพื่อนขับรถยนต์ ไปยั่วน้ำลายครับบอกว่า ตอนนั้นครับเซียนหุ้นวัย 41 ปีรายนี้นะครับ พยายามปฏิดประต่อภาพให้กรุงเทพBizWeekครับฟังว่าในการสร้างตัวเป็นหลักร้อยล้านพันล้านนั้นครับเขาบอกว่าจุด เปลี่ยนเริ่มเมื่อปี 36 ครับก็คือเขาเริ่มลงเมื่อปี 33 ก็ผ่านไป สัก 4 ปีให้หลังครับ เขาบอกว่าจากเงิน 80,000 ที่ว่าเหลือ 30,000 นั้นก็ใช้เวลาเรียนรู้ครับ 4 ปีก็คือตั้งแต่ปี 2533 ถึง 2536 ครับจากนั้นก็เริ่ม มีวิชาครับ ก็เลยไปบอกกับแม่ว่าผมมีความรู้เรื่องหุ้นแล้วนะครับแม่ขอเงินหยอยืมเงินมาลงทุนเพิ่มอีก 50,000 บาทครับตอนรับว่า เงิน 80,000 บาทแรกนั้นสร้างความรู้ให้ผมเป็นอย่างมากครับพอปี 2536 ก็เริ่มจะมีวิชาถามว่าวิชาได้มาอย่างไรก็บอกเล่น หุ้นขาดทุนจนเพื่อนบอกว่าให้กลับไปตัดผมเถอะครับเล่นอย่างนี้นะครับมีแต่เจ๊งครับอันนี้เป็นคำพูด ของเพื่อนซึ่งก็เขาบอกว่ายอมรับว่าทำให้เจ็บนะครับแต่ก็รู้สึกโกรธแต่ก็มีความที่ตั้งใจจะตั้งปณิธานกับตนเองว่าให้มันรู้ไปสิว่า บอกว่า กูจะไม่ประสบความสำเร็จในหุ้นไม่ได้ครับอันนี้ก็เป็น เหมือนก็เรียกอะไรคำ ที่ดูถูกหรือว่าอะไรก็ทำให้เป็นแรงฮึดสู้นะครับในการที่จะสร้าง พลังให้กับตัวเราในการที่จะเอาชนะนะครับแต่ก็ไม่ได้เอาชนะด้วยอารมณ์นะก็ต้องเอาชนะด้วย ความรู้นะครับ ในช่วง 2536 นั้นเขาบอกเขาค่อนข้างจะโชคดีครับเพราะว่าเริ่มเก่งก็มีนักลงทุน รุ่นพี่ที่มีเงินนะครับบอกชักชวนให้ไป บริหารพอร์ตให้นะก็เป็นความโชคดีนะ ตกลงกันว่าครับกำไรที่ได้ก็จะแบ่งกันครับนั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็บอกประมาณสักเดือนกันยาตุลา36ก็ตอนนั้นดัชนีตลาดหลักทรัพย์นะครับอยู่ใน ประมาณ850 880ถึง980ถึง 1,150 จุดนะครับ เสี่ยแตงโมว่าเล่าประสบการณ์จากความสำเร็จตอนนั้นก่อนที่ดัชนีนั้นจะวิ่งขึ้นไป 1,700 จุดนะครับในอีก 2 เดือนข้างหน้านะครับ โอ้จากถ้าคิดเป็นตัวกลมๆว่าจาก 1,000 จุดขึ้นไป 1,700 นะครับก็700 จุดนะครับ คือในช่วงก่อนกันยา36ก็บอกผมนั้นมีเงินอยู่ 600,000 นะครับ ช่วงก่อนกันยา36ผมมีเงินอยู่ 600,000 เดือนกันยาเดือนเดียวครับกำไรมาล้านกว่าครับ จาก 600,000 กำไรมาล้านกว่าเดือนตุลาได้มาอีกล้านกว่าครับพอเดือนพฤศจิกาช็อกไปเลยครับ ได้กำไรมา8 ล้านครับ สำหรับตอนนั้นก็คือว่าคิดว่าตัวเองรวยแล้วก็คือว่า มีเงิน 80,000 ครับเพิ่มเป็น10 กว่าล้านนะครับช่วงนั้นเทรดทุกวันครับ หลายตัวจนจำไม่ได้ว่าเล่นตัวไหนกันบ้างก็คือเล่นเก็งกำไรอย่างเดียวครับซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้ ทำกำไรทุกวันนะครับเสี่ยบอกครับ เสี่ยว่าเรียนรู้ว่าครับการเล่นหุ้นให้ได้กำไรชัวร์ๆนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับบอกว่า ให้ซื้อที่นิวไฮครับเพราะว่า ของดีมันต้องแพงอันนี้จำไว้เลยนะครับ เล่นหุ้นให้ได้กำไรชัวร์ๆก็คือซื้อที่นิวไฮเพราะว่า ของดีมันต้องแพงอันนี้ อย่างนิวไฮไม่อย่างเดียวไม่พอก็ต้องมี volume นะครับมีเรื่อง demand supply มาประกอบด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น นะครับ เพราะว่าคนที่ซื้อหุ้น เพราะเคยซื้อหุ้นก่อนแนวโน้มหลังจากที่คาดว่ามันจะต้อง new high แน่ๆแต่ปรากฏว่า คือเราไปคาดการณ์ไว้ก่อนคิดว่ามันจะ new high พอเอาเข้าจริงๆมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดเพราะฉะนั้นก็ รอให้มัน break high ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีนะครับ ต่อไปบอกว่า วิธีการซื้อของเสี่ยแตงโมก็เขามีสูตรก็เรียกว่าสูตร532ครับก็คือ เราจัดเงินไว้นะครับจำนวนหนึ่งสมมุตินะครับ1 ล้านบาทนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น3ไม้ในการที่จะซื้อหุ้นนะครับก็คือ532หรือไม้แรกอยู่ที่ 500,000 บาทนะครับซื้อครั้งแรก 50% ครับถ้ามันขึ้นไปอีกครับ ก็จะซื้ออีก 30% ก็คืออีก 300,000 ครับถ้าขึ้นอีกครับก็ซื้อ 20% ครับ แล้วถ้าซื้อแล้วมันถ้าสมมุติไม้แรกครับที่ซื้อ 50% ถ้าซื้อ แล้วลงก็จะหยุดซื้อทันทีก็จะรอดูครับถ้าซื้อแล้วมันไม่ขึ้น ถึงจะ <coughs> ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ขึ้นต่อซึ่งการซื้อแต่ละครั้งจะมากพอสมควรครับ อันนี้คือถ้าซื้อแล้วไม่ขึ้นต่อก็คือก็ประมาณว่าถ้าซื้อลงก็ต้องหยุดนะครับ หยุดดูครับมาถึงจุดที่เราคิดว่ายอมขาดยอมมอบตัวก็ขายนะครับ ถ้าซื้อแล้วก็มีคนขายแล้วออเดอร์ของผมไม่สามารถที่จะทำให้ราคาขึ้นไปได้ก็แสดงว่าเจอต่อนี่ก็คือหมายถึงว่า เขาซื้อหุ้นในจำนวนหลักเยอะนะครับก็คือเขาซื้อขึ้นไปเรื่อยแล้วมันไม่ขึ้นครับแสดงว่าเขาเจอต่อกัน เขาคิดว่าคนที่เล่นตัวนี้อยู่ใหญ่กว่าเขาเขาก็เลยยอมถอยก็ขายทิ้งทุกราคาครับ แต่ถ้าซื้อแล้วครับหุ้นที่ถ้าซื้อแล้วครับ ขึ้นผมก็จะลงทุนต่อก็เรียกว่าเป็นการ let profit run ครับก็คือ ทนรวยหรือว่าให้มันทำกำไรไปเรื่อยนะครับ แต่ถ้าซื้อแล้วลงก็เลิกนะครับอันนี้ก็คือ ในส่วนตรงนี้ครับส่วนของการ cut loss หรือการตัดขาดทุนนะครับของเสี่ยแตงโมเขาบอกว่าเขา กำหนดไว้ครับที่ 5% นะครับก็คือถ้าลงลบ 5% ก็ cut loss ทันทีครับแต่ถ้าหุ้นขึ้นนะครับ ก็จะไม่ limit กำไรครับก็อย่างที่บอกครับก็คือ limit ขาดทุนแล้วก็ไม่ limit กำไรนะครับกำไร เปิดเลยครับเต็มที่ครับก็คือไม่จำกัดกำไรครับ ไม่ทนดอยแต่ แล้วก็แต่ว่าทนรวยนะครับอันนี้ก็คือก็เป็นเทคนิคครับ แล้วก็ในเรื่องของการ เห็นสัญญาณราคาเริ่มอ่อนตัวผมก็จะ take profit ทันทีก็คือขายเปรี้ยงเปรี้ยงพอร์ตครับในส่วนที่ เขา run let profit run ไปนะครับถ้า สัญญาณเริ่มอ่อนตัวครับเขาก็จะขายเกลี้ยงพอร์ตครับผมถือว่าผมถือหุ้นที่กำไรและขายตัวที่ขาดทุนก็คือกรอบ 5% แม้ใครจะบอกว่าหุ้นตัวนี้จะดีมากขนาดไหนระยะกลางจะดีครับแต่ถ้ามันลงก็ มันก็ดีไม่จริงก็ต้องขายออกเลยนะครับ ก็เหมือนกับการอ่านตลาดหุ้นนะครับในช่วงที่มันอยู่ในตลาดขาลงครับ ก็ต้องเลิกเล่นชั่วคราวครับ ก็คือรอให้หุ้น ตกจนนอนก้นครับเมื่อไหร่ที่มันเริ่มผงกหัวขึ้นครับจึงจะ เริ่มเข้าไปซื้อหรือไปเก็งกำไรในรอบใหม่ครับอันนี้ก็คือ เป็นเรื่อง ก็เรียกปกตินะครับขาขึ้นอย่างเดียวขาลงไม่เล่นนะครับ ในส่วนนะครับสูตรง่ายๆครับในการที่จะขาขึ้นให้เพิ่มพอร์ตครับขาลงก็คือให้ลดพอร์ตนั่นเองครับ บางทีขาลงก็นั่งดู ข้างสนามดีกว่านะครับที่จะเข้าไป ตะลุมบอลกับเขานะครับเพราะว่า เสี่ยแตงโมก็บอกถืออคติว่าคือถ้าหุ้นมันขาลงก็บอกว่าถ้าน้ำมันกำลังเชี่ยวก็อย่าเอาเรือไปขวางครับ จำไว้เลยครับหุ้นขาลงแม้จะขาดทุนก็ต้องขายครับ อย่างเสี่ยก็ให้บอกว่าเขาเนี่ยยอมเสียซีวิกครับไม่งั้น เบนซ์เมอร์เซเดสเบนซ์คุณก็จะหายไปครับอันนี้คือเสี่ยเขาแนะนำนะครับ แล้วการลงทุนเยอะครับในตลาดหุ้นที่เป็นขาขึ้นอย่างที่บอกครับ ก็เพิ่มพอร์ตตอนขาขึ้นครับแล้วก็ลดพอร์ตตอนขาลงเพราะฉะนั้น ตอนที่ขาขึ้นก็จะเล่นเต็มพอร์ตเลยครับแล้วก็จะ นี่เป็นเทคนิคของเขานะครับบอกเขาก็จะเล่นใช้ credit balance ด้วยนะคือใช้ เป็นกู้มาเล่นนะครับก็คือเป็นบัญชีพิเศษที่สามารถที่จะ ใช้เงินของโบรกมาลงทุนเพิ่มได้ครับอันนี้ก็เป็นการ double เข้าไปเลยครับช่วงที่ตลาดกำลังดีครับก็จะเป็นลักษณะของการเสริม สองแรงบวกเพื่อจะ เร่งพอร์ตให้โตเร็วครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิควิธีของเสี่ยนะครับ จุดมั่นใจครับอย่าง จะเช็คการเมืองเป็นหลักเขาบอกว่าการเมืองไทยนั้นครับ ไม่ค่อยดีครับ ถ้ามันการเมืองไม่ดีเขาก็จะ เหมือนกับว่าไม่ลงจำนวนเยอะนะครับบอกว่าถ้าทิศทางไม่ดีก็ ผมจะไม่เพิ่มพอร์ตจะเล่นน้อยๆเล่นแบบฉาบฉวยครับ หรือบางทีก็จะล้างพอร์ตครับหมดครับตั้งแต่ การเมืองมันไม่ดีครับ ทุกวันนี้นะครับหลังจากที่พอร์ตใหญ่ขึ้นครับผ่านประสบการณ์ลงทุนนับ10ปีครับเสี่ยก็ ให้แง่คิดบนชีวิตบนเส้นด้ายตลอด14ปีว่ามันไม่คุ้มกับความเสี่ยงครับ ผิดกับคนที่เล่นหุ้นพื้นฐานเขาก็ใช้ชีวิตบนอยู่บนลวดสลิงครับเส้นใหญ่ที่ปลอดภัยกว่าเพราะฉะนั้นหุ้นตัวใหญ่ผมสั่งซื้อขาย เขาบอกว่าหุ้นตัวใหญ่ผมสั่งซื้อขายหมด 2-3 ช่องถ้าเป็นหุ้นเก็งกำไรผมจะขาย หลายหลายช่องกว่าจะหมดเพราะว่าไม่มีใครที่จะกล้าซื้อหุ้นของผม เคยเข้าใจผมเคยอันนี้คือเขาเกินขาใหญ่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขา ซื้อขายทีมันจำนวนเยอะไม่สามารถที่จะขายหมด ภายในช่อง2ช่องครับ เหตุผลเดียวที่เขาบอกว่าเซียนหุ้นครับตัดเพราะว่าที่ผ่านมาก็อาจจะถูกมองในแง่ไม่ดีเรื่องของการ ในเรื่อง การทุบหุ้นการอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ แต่บางทีเขาบอกว่าเหตุผลเดียวคือบางทีตอนที่ ตลาดมันลงครับก็ไม่มีใครครับ อยู่เอาไว้ก็ต้องก็โยนซ้ายอย่างเดียวแล้วก็ต้อง ก็ เพื่อจะหนีตายเพราะฉะนั้นทุกคนก็ลงทุนก็เพื่อความอยู่รอดเพราะฉะนั้นก็ เป็นเรื่องปกติครับที่จะหนีตายครับตอนที่ตลาดมันลงเพราะฉะนั้นตอนที่หุ้นไหนที่มันขึ้นไปเยอะแล้วนะครับตอนที่มันสูงไปเนี่ยทุกคนกำไรหมดก็ ขายทิ้งทุกราคาเพราะฉะนั้นราคามันก็ลงเร็วครับอันนี้ก็คือ ในส่วนของ แนวคิดนะครับหรือว่ามุมมอง เทคนิควิธีครับของเสี่ยแตงโมนะครับเซียนหุ้นหาดใหญ่ครับจากช่างตัดผมครับสู่ ผันสู่นักลงทุนระดับพันล้านครับที่มาก็คือ กรุงเทพBizWeekครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ แนวคิดหรือวิธีการในการที่จะลงทุนครับเพื่อให้เพื่อนสมาชิกที่ นำไปปรับใช้นะครับ ก็ได้แก่ในเรื่องของการซื้อหุ้นนะเลือกหุ้นแล้วก็ขาขึ้นแล้วก็แบ่งไม้ในการซื้อครับ ก็คือซื้อคือ5 3 2ครับ แล้วก็ไม่ซื้อหุ้นขาลงครับ ขาลงนี่แม้ขาดทุนก็ต้องรีบขายครับน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางครับ แล้วก็ก่อนซื้อหุ้นก็ต้องทำการบ้านอย่างดีนะครับ ตลาดไม่ดีก็ต้องการเมืองไม่ดีก็ต้องหยุดครับหยุดดูครับก็ลดพอร์ตนะมานั่งดูนอกสนามครับ ในส่วนถ้ามันอยู่ในช่วงขาขึ้นจริงเขาก็ใช้ leverage หรือว่าเป็นการ กู้มาซื้อเพิ่มมาเพื่อ double หรือให้กำไรหรือทำให้พอร์ตโตเลยวันนี้ก็เป็น แนวคิดเป็นเทคนิควิธีนะครับของ เซียนหุ้นนะครับจากหาดใหญ่นะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ แบ่งปันความรู้เป็นวิทยาทานครับให้กับนักลงทุน ที่ตามมาภายหลังนะสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ครับ BizWeek ครับแล้วก็เสี่ยแตงโมนะคุณสมเกียรติวงศ์คุณทรัพย์นะครับ ที่ได้ถ่ายทอดหรือว่าได้ แบ่งปันความรู้นะครับ เป็นวิทยาทานให้กับ เพื่อนสมาชิกนักลงทุนทางช่อง sookjaimoney นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขออภัยนะครับ เพื่อนสมาชิกกันไหนที่หรือว่าผู้ที่รับชมยังไม่ได้กดติดตามทางช่อง sookjaimoney ก็ รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง sookjaimoney กันด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ก็